มามามา ในฐานะ
ฐานะ
เออ
จะเอาแบบนี้เลยไง
ในฐานะที่มึงถ่ายคอนเทนต์ให้กูบ่อยแล้วนะ วันนี้กูจะมาลองถามคำถามมึงมั่งว่ามึงรู้อะไรเกี่ยวกับรถมอเตอร์ไซค์ของกูบ้าง เดี๋ยวกูถามแล้วมึงตอบ ถ้ามึงตอบไม่ได้เดี๋ยวกูจะใบ้โอเคไหม
โอเคโอเค
โอเค เดี๋ยวไปชิ้นแรกเลย อันนี้ท่อมึงรู้นะ ท่อ โอเค อย่างท่อเนี่ยเป็นท่อยี่ห้อของของอะไร อาคา อาคาโปอะไร
โปลิส
โอเค โปลิส กูว่าไกลแล้วล่ะ โปลิสเนี่ย อ่ะ เดี๋ยวชิ้นต่อไปเลย อ่า อย่างตัวรถเนี่ย มันจะหุ้มมา เขาเรียกว่าหุ้มคาอะไร
คาบ้าน
โอเค คาบ้าน ทำไมมึงเก่งจังวะ อ่ะ เดี๋ยวต่อไป อันนี้ง่าย เรียกว่ากะ
กระจอก
โอเค เรียกว่า
กระจอก
โอเค ชัดเลย
กระจอก
ยังไอ้เหี้ย <laughs> มึงอย่ารีบดิ มันมึงเก็บกด เดี๋ยวก่อนที่มึงจะเก่งไปมากกว่านี้นะ เดี๋ยวกูจะถามมึงเป็นคำถามสุดท้ายแล้ว ถ้ามึงตอบไม่ได้ให้ไปลาหมา
ตาย
โอเค คำถามสุดท้าย รถมอเตอร์ไซค์เนี่ยมันจะมีคันเล็ก คันกลาง คันใหญ่อะไรแบบเนี้ยเออ อย่างของกูเนี่ยเรียกว่ารถประเภทแบบไหน ว่ารถ บิ๊ก บิ๊กอะไร
บิ๊กป้อม
กูว่าแล้ว มันต้องตอบแบบนี้